สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูให้กับชาวราศีมีนนะคะ ชาวมีนนะคะจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนนะคะ มีนาคมเป็นมีนาคม ชาวมีนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะดูกันสำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวมีนบ้างนะคะ และไพ่อยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรให้ระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ขอพลังแห่งไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมีนสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวมีน ไพ่ใบแรกนะคะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ตกเฟรมไหมเอ่ย ตกนิดนึงขยับขึ้นหน่อย ได้อยู่เนาะ ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอขยับไพ่นิดนึง มันตกเฟรมไปนิดนึง ประมาณนี้น่าจะดีกว่า โอเค น่าจะดีกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค โอเค ชาวมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ ชาวมีนบางคนรู้สึกว่า เหนื่อยเหนื่อย เอ่อ เอือมละอาอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือเปล่าคะ คือเหมือนกับ ไม่อยากใช้คำว่าขี้เกียจนะเนาะ แต่ว่ามันมีความรู้สึก เบื่อเบื่อ ไม่ค่อยอยากทำอะไร อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไรให้มันวุ่นวายมากมายในช่วงนี้ อยากอยู่นิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นนะคะ บางในช่วงสองอาทิตย์นี้สำหรับชาวมีนบางคนอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ไพ่ก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะ คุณก็ แค่เหมือนกับขี้เกียจไปชั่ว ครู่ชั่วยามมาได้นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานใหม่ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงอยู่แล้วในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ที่คุณอยากให้มันเกิดเนี่ย คุณยังต้องอดทนรอคอยก่อนนะ ไม่รู้ว่า เอ่อคุณคาดหวังอะไรหรือรอคอยอะไรอยู่นะคะ ยังคงต้องรอคอยอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงต้องทำงานหาเงินด้วยความชำนิชำนาญ ความสามารถส่วนตัวของคุณไปก่อนนะคะ เอ่อ ในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะสำหรับชาว เอ่อมีนนะคะ ชาวมีนเนี่ยจะทำงานค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะคะ จะมีงานเข้ามาให้ทำเยอะ แล้วก็ เป็นงานที่ต้องรับผิดชอบ คนเดียวด้วยนะคะ คือเหมือนอาจจะมีทีมมีอะไรมาทำแต่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องรับผิดชอบคนเดียว หรือบางคนหนักกว่านั้นก็คือต้องทำคนเดียวเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจจะไม่มีคนเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลืออะไรเลยด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ค่อย เอ่อปลื้มกับสิ่งที่ทำอยู่ในทุกวันนี้นะคะ มันก็เลยเหมือน บางอารมณ์อยากหยุดอยากพัก มันไม่มันไม่พอใจ มันไม่ปลื้มในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ หรือในงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ คุณอยากพัก อยาก เดินจากไปจากตรงนี้นะคะ แต่ถามว่า ตอนนี้อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งเดินจากไป เพราะคุณเอง คุณเองก็วิตกกังวลนะคะ เหมือนกับว่า คุณก็เป็นห่วงที่ทำงาน ถ้าคุณจะเดินจากไป คุณก็ห่วงลูกน้องด้วยนะ บางคนคุณก็ห่วงบริวารคุณด้วยนะคะ ลูกน้องบริวารคุณจะอยู่ยังไง ถ้าคุณไม่อยู่ สมมุติว่าคุณลาออกไป แล้วลูกน้องบริวารจะทำกันยังไง จะทำได้ไหม จะอยู่ได้ไหม คุณเป็นกังวลด้วยเนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า มันอยู่แบบ ต้องอดทนนะคะ อยู่ มันไม่ได้อยู่แบบ เพราะว่าคุณสนุกหรือมีความสุขกับงาน คืองานตรงเนี้ย คุณ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้วว่าคุณเก่งแล้ว คุณชำนาญแล้วนะคะ คุณสามารถหลับตาทำก็ได้แล้วอะค่ะ แล้วก็คุณก็เลยทำให้คุณรู้สึก บางทีมันเบื่อ มัน มันไม่ มันอยากไปทำอะไรใหม่ๆ ที่มันท้าทายกว่านี้ มัน challenge คุณมากกว่านี้นะคะ ก็เลย แต่คุณก็ยังไปไม่ได้ เพราะความที่คุณบางทีคุณห่วง ห่วงบริวาร ห่วง ห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง ห่วงทีม ห่วงอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่มันจะเป็นอยู่แค่สองอาทิตย์นี้นะ มันไม่ได้นานนะคะ ชาวมีนไม่ต้องเป็นกังวลมากนะคะ พอพ้นสองอาทิตย์นี้ไปแล้วเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆอะไรมันก็น่าจะคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ หรือคุณอาจจะหายเบื่อก็ได้นะคะ บางทีมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาให้คุณได้จับได้ทำ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออ ดีขึ้น ไม่เบื่อ ไม่ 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 ไม่รู้สึก เอ่อ อยากออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างถ้าอย่างยกตัวอย่างผู้อ่านนะคะ ผู้อ่านทำงานที่หนึ่งเนี่ยจะทำงานค่อนข้างนาน เพราะว่าเราจะมี เอ่อเรื่องใหม่ๆมาให้รับผิดชอบทุกปีนะคะปีนี้ก็จะมีเรื่องนั้นปีต่อมาก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาให้เราเรียนรู้อ่าเรื่องปีต่อมาก็มีอยู่ยาวจนถึงเกือบสิบหกปีอะค่ะกว่าจะเกษียณออกมาได้เนี่ยก็อยู่กันอดทนนานทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ๊ยไปไหนไม่รอดละสิมันไม่ใช่นะคะการที่บางคนเราอยู่ที่ไหนนานๆได้เนี่ยมันโชว์ให้เห็นว่าคุณมีศักยภาพแล้วถ้าคุณเป็นหัวหน้าด้วยเนี่ยมันแปลว่าถ้าคุณไม่เก่งจริงอ่ะเขาก็ไม่เอาคุณไว้หรอกเพราะถูกไหมคะเพราะว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้างานแล้วคุณไม่ทำงานอ่ะลูกน้องมันก็ต้องเลื่อยขาเก้าอี้คุณทุกวันอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติอันนี้มันเป็นเรื่องที่หัวหน้าทุกคนจะต้องเจอ แต่ว่าที่ผู้อ่านอยู่ได้นานขนาดนั้นก็คือทุกๆปีเนี่ยมันจะมีเรื่องใหม่ๆมาให้เราเนี่ยได้ทำเรื่อยๆนะคะพอมันมีเรื่องใหม่เข้ามาเราก็รู้สึกว่าเออเราสนุกเราก็ทำทำเสร็จแล้วมันประสบความสำเร็จเราก็มีความสุขพอปีหน้ามันมาใหม่อีกแล้วมีเรื่องใหม่มาเพิ่มอีกแล้วความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกปีนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเอ่อ challenge ตัวเองตลอดเวลานะคะมีการท้าทายตัวเองตลอดเวลามันก็มันก็เลยอยู่ได้นานนะคะ อารมณ์ของคุณชาวมีนเนี่ยนะคะคุณก็จะเป็นประมาณนั้นก็คือตอนนี้คุณรู้สึก มันไม่มีอะไรท้าทายมันก็เลยเบื่อเบื่อมันเซ็งเซ็งไม่ค่อยพออกพอใจกับปัจจุบันนี้เท่าไหร่นักนะคะประมาณนี้อารมณ์อยู่ประมาณนี้ช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็ถ้าพ้นจากตรงนี้ไปก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในเดือนหน้านะคะว่าครึ่งเดือน ดึกครึ่งเดือนพฤษภาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะสำหรับชาวมีน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาวมีนในสองอาทิตย์นี้นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะคุณก็ยังมีเงินใช้ตาม ตามที่คุณ มีอยู่แล้วนะคะก็คือเงินที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณอยู่แล้วเป็นเงินที่ได้จากการทำงานนะคะเป็นการเหนื่อย เหงื่อเหงื่อไม่ออกเงินไม่มานะคะของคุณยังไม่มีโชคลาภฟุกๆอะไรเข้ามาในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ เอ่อความรักความรักของคุณเนี่ย สำหรับชาวโสดชาวมีคู่ก่อนนะคะชาวมีคู่เนี่ยคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะช่วงนี้ก็ เอ่อ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนะคะเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักก็สงบสุขดีนะคะส่วนคนมีคู่เนี่ย คุณก็เหมือนยังเลือกยังเลือกอยู่อะค่ะมีในใจอยู่หลายคนแต่ก็ยังเลือกไม่ได้คนนั้นก็ยังไม่ดีคนนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะชาวโสดก็เลยยังต้องโสดอยู่นะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้ สุขภาพนะคะสุขภาพให้ระวังเรื่องของ เอ่ออารมณ์นะคะ เรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของ การทำงานหนักเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเครียดจนบางทีเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับได้นะคะ เป็นวิตกกังวล ซึ่งวิตกกังวลตัวเนี้ย มันเกิดจากตัวคุณเองนะ คือมันไม่ได้เกิดจากคนรอบข้างหรือใครมาทำให้คุณวิตกกังวลนะคะ มันเกิดจากความที่คุณ เอ่อไม่พอใจในเรื่องของการทำงาน ไม่พอใจผลงานของตัวเอง แล้วคุณก็เก็บมาเครียด เก็บมาคิดนะคะ แล้วก็ อึดอัดขัดใจอะไรหงุดหงิดอยู่ในตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็มาวิตกกังวลนะคะ ให้ระวังตรงนี้ปล่อยวางบ้างนะคะสำหรับชาวมีน ถ้าปล่อยวางนะคะ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรที่มันยังไม่ถึงมันก็ยังไม่ถึงนะคะ คิดว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ของเราค่ะ อะไรที่มันจะเป็นของของเรา มันก็เป็นของของเรานะคะ มันเป็นบุญกรรมที่เราทำกันมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล ในช่วงนี้นะคะ บริวารของคุณก็ เอ่ออาจจะทำให้คุณปวดหัวนะคะ มีปัญหาปวดหัวเหมือนกับ หาเรื่องมาให้อะค่ะ อาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นักนะคะ ก็ ถามว่าเอ่อ จะทำให้คุณมีปัญหาเยอะไหมก็ไม่หรอกค่ะ เพราะคุณนะแก้ปัญหาได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยคุณเข้าไปปรึกษาหัวหน้างานขอความช่วยเหลือจากหัวหน้างานก็ได้นะคะ บางทีลูกน้องอาจจะ ไปทำอะไรผิดมา แล้วคุณก็เครียด เพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเราเนาะ ข้อที่ดีเลยนะคะ คือเดินไปหาหัวหน้าเลย แล้วไปอธิบายไปบอกเขาว่ามันเกิดความผิดพลาดยังไง คุณเอ่อไม่ได้ใส่ใจลูกน้องดีพอหรือเปล่านะคะ ยอมรับผิดไปเลยค่ะ หัวหน้าคุณน่ะเขาเป็นคนดีนะคะ สองอาทิตย์นี้เขาจะไม่ไม่ใจร้ายกับคุณเลยนะคะ เขาจะช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดี ให้คุณพร้อมกลับไปลุยงานได้ใหม่นะคะ ไม่เป็นอะไรที่ ที่ต้องกังวลในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ช่วงสองอาทิตย์นี้ก็จะมีเรื่องของ อารมณ์ของตัวเองอะค่ะ ชาวมีนที่คุณจะ เหมือนกับเบื่อเบื่ออยาก อยากเดินจากไป อยากละทิ้งตรงนี้ อยากไปพักผ่อน อยากไป เอ่อพักร้อนนะคะ บางคนอาจจะอยากพักร้อน อยากจะหยุดยาวๆ มีเวลาเป็นของตัวเอง ไปเที่ยวไปทำอะไรที่เป็นความสุขของตัวเองอะนะคะ แต่ว่ามันเหมือนยังไปไม่ได้งานมันยังรัดตัว มันยังไม่สามารถปลีกเวลาออกไปได้นะคะ คือพอจะหยุดจะหยุดปุ๊บงานก็เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหมือนจะจะหยุดก็ไม่ได้หยุดอีกแล้ว ตั้งท่าจะหยุดไม่ได้หยุดอีกแล้ว งานเข้ามาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์จะประมาณนี้สำหรับชาวมีนนะคะ เอ่ออุบัติเหตุอะไรไม่มีร้ายแรงนะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องนอนไม่หลับ เรื่องปวดหัว เป็นไมเกรนนะคะ อาจจะมีกำเริบได้ช่วงอากาศ ร้อนๆแบบนี้นะคะ ให้ระวังว่าเอ่ออย่าออกไปอยู่กลางแดดนานๆนะคะ คนที่เป็นไมเกรนเนี่ยน่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วนะคะ ผู้อ่านเนี่ยไม่ได้เป็นแต่ว่าเพื่อนแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยเป็นกันเยอะนะคะ เราก็เลยจะรู้ว่าอาการของคนเป็นไมเกรนเนี่ยมันทรมานมากนะคะ แล้วก็สาเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุ บางคนต้องสังเกตตัวเองนะคะ คือบางคนทานเผ็ดแล้วไมเกรนขึ้นนะคะ บางคนเจอร้อนแล้วไมเกรนขึ้น บางคนเจอแสง จ้ามากๆไมเกรนขึ้น หรือบางคนขับรถตอนกลางคืนนะคะ แล้วไฟหน้ารถคันอื่นเนี่ยส่องเข้ามา ที่หน้าเราแบบ บางทีไฟสูงหรือรถกระบะเนี่ยไฟเขาจะสูงกว่ารถเก๋งใช่ไหมคะ แล้วเขาสาดเข้ามาเนี่ยมันมาโดนตาแล้วพลาดแล้วไมเกรนขึ้นก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังบางคนทานกาแฟก็ขึ้น บางคนทานช็อกโกแลตขึ้นนะคะ ต้องสังเกตตัวเองแล้วก็ให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันก็จะดีขึ้น ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ก็เลยสำหรับชาวมีนเนี่ยสองอาทิตย์นี้คุณมีโอกาสที่จะ กำเริบในเรื่องของไมเกรนได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้เป็นไมเกรนก็ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ อาจจะมีเรื่องแค่นอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับ นอนไม่พออาจจะมีปวดหัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ปวดหลังปวดไหล่คอบ่าไหล่พวกนี้นะคะ เรื่องออฟฟิศซินโดรมก็ให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าสองอาทิตย์นี้ชาวมีนค่อนข้างทำงาน เอ่อเต็มรูปแบบเลยเต็มตัวหนักเอาการอยู่นะคะ แล้วก็ ข้อเท้าอาจจะมีนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมากสำหรับสองอาทิตย์นี้ แต่อาจจะมีบ้างที่อาจจะข้อเท้าเคล็ดข้อเท้าพลิกนะคะ ก็ให้ระวังประมาณนี้นะคะ โดยสรุปก็ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับชาวมีนจะมีเรื่องของ ต่อสู้กับภาวะจิตใจของตัวเองนะคะ ชาวมีน นอกนั้นคนรอบข้างดีหมดนะคะ บุตรบริวารดีหัวหน้างานดี ลูกน้องก็ดีนะคะ คนรอบข้างให้การช่วยเหลือดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวมีน ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเช่นเคยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ และผู้อ่านจะได้ทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆออกมาให้กันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ